ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรณีเกิดเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นราอีพัดเข้าสู่บริเวณภาคกลางและภาคใต้ของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวความเสียหายอย่างรุนแรงจากพายุไต้ฝุ่นราอีซึ่งเข้าทำลายหลายภูมิภาคในภาคกลางและภาคใต้ของฟิลิปปินส์ ความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้ที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานก็ถูกทำลายเสียหาย ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ประสบความสูญเสียและความทุกข์จากภัยพิบัติครั้งนี้ และขอยืนยันว่าความอาทรห่วงใยของเราจะคงอยู่กับประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ทั้งหวังว่าภัยพิบัตินี้จะสิ้นสุดในเร็ววัน เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์โดยเร็ว พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยบูชาพระพุทธสิรินาคมุนิน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยพื้นที่โครงการนี้บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนยุติการทำเหมืองแร่มีประมาณ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้ดำเนินการรวบรวมพันไม้และจัดทำสวนพฤกษศาสตร์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้ที่สนใจศึกษาต่อไป ทั้งนี้ได้มีการจัดทำแผนแม่บทของโครงการระยะ ห้า ปี ระหว่างปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิสัยทัศน์ของโครงการคืออัญมณีแห่งภูมิปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของผืนป่าตะวันตก สะท้อนถึงอัญมณีคือแร่มีค่าที่มาจากดิน เปรียบเสมือนพื้นที่เหมืองแร่เดิมที่จะได้รับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนากิจกรรมต่างๆผ่านเจ็ดยุทธศาสตร์ได้แก่ การฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศ สวนพฤกษศาสตร์ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่สังกะสีและแหล่งท่องเที่ยว ศูนย์กลางทางวิชาการและศูนย์ฝึกอบรมและเผยแพร่ การใช้พลังงานสะอาดและติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการและการมีส่วนร่วม การสร้างความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่ปลูกต้นไม้ โอกาสนี้ทรงปลูกต้นไม้วงชบาจำนวน เก้า ต้น เช่น รวงผึ้งและทุเรียนนก เพื่อศึกษาทดลองหาพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่เทแร่ขาดความอุดมสมบูรณ์ ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่ดำเนินโครงการประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน เลย และตาก โดยกรมป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆส่งเสริมให้ราษฎรอาศัยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน มีรายได้เลี้ยงครอบครัว และผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์ สำหรับการดำเนินงานของจังหวัดตากเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพื้นที่รวม เจ็ด อำเภอ มีข้าราชการกรมป่าไม้เป็นพี่เลี้ยง และชาวบ้านเป็นสมาชิก รวม ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน เจ็ดพันสี่สิบสี่ คน ในพื้นที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ส่งเสริมการปลูกไม้ สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง และกิจกรรมกลุ่มเช่น ออมทรัพย์ และแปรรูป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมป่าไม้จะได้ดำเนินงานตามพระราชกระแส ขยายไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันออกรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการส่งเสริมการปลูกพันไม้ที่สอดคล้องกับสภาพแต่ละพื้นที่ แบ่งเป็นฝั่งตะวันออกที่เป็นป่าเต็งรัง เช่น ปลูกสะเดาและไผ่ ฝั่งตะวันตกที่เป็นป่าเบญจพรรณ มีสภาพความชุ่มชื้นมากกว่า ปลูกต้นไม้ เช่น บุกและอะโวคาโด ปัจจุบันพื้นป่ามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น สมาชิกมีผลผลิตไว้บริโภคและสามารถสร้างรายได้ จากนั้นทรงเยี่ยมนักเรียนค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่นักเรียน โดยเปิดรับนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ ห้า เข้าร่วมกิจกรรมค่ายปีละ สี่ รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน มีหน่วยงานต่างๆร่วมกันเผยแพร่ความรู้ เช่นการเลือกซื้อของ โดยใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดปริมาณขยะ ที่ผ่านมานักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้และขยายผลที่โรงเรียน เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา รองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นำคณะผู้แทนประเทศไทยที่กลับจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขัน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
เรียนทุกๆท่านได้ไปแข่งขันและประสบความสำเร็จและนอกจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ ประสบการณ์ต่างๆทั้งในเรื่อง สถานที่ที่ ไปแข่งขันและก็ที่ บุคคลต่างๆแต่ ถึง ถึงว่าครั้งนี้ก็หลายๆการแข่งขันก็ไม่ได้เหมือนเดิมคือต้อง แข่งขัน ออนไลน์ที่บาง บางที่ก็อาจจะไม่ได้ ประสบการณ์อย่างที่ รุ่นก่อนๆแต่คิดว่า ก็ การจากการเตรียมตัวจากการ ใช้ความคิดก็จะทำให้ทุกคน ได้ ฝึกฝนและ จะได้ประสบความสำเร็จต่อไปก็จะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ ต้องแสดงความยินดีด้วย
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาเสถียรไทยวัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพมหานครในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลตรีหญิงคุณนิออนสนิทวงศ์ณอยุธยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี พลตรีหญิงคุณนิออนสนิทวงศ์ณอยุธยาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บิดาและมารดาชื่อหลวงจรัญสนิทวงศ์และท่านผู้หญิงเยี่ยมจรัญสนิทวงศ์ ด้านการศึกษาจบชั้นประถมและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยและเข้าศึกษาต่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เพียงหนึ่งปีก็ได้รับทุนรัฐบาลไปศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมประวัติศาสตร์สากลที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมและปริญญาเอกประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ ด้านการทำงานเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทวิทยาลัยวิชาการศึกษากรมการฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการ ก่อนโอนไปเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้ได้โอนย้ายไปรับราชการเป็นอาจารย์วิชาประวัติศาสตร์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และได้มีโอกาสทำงานด้านต่างๆถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานเทคโนโลยีการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จสองวิธีแก่นายกรัฐมนตรีและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ผลงานวิจัยได้มีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมแก่คนไทยทุกคน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จลงณหอศิลป์ทิพย์พิมาน พิมานทิพย์ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะเฝ้าเพื่อทรงหารือแนวทางการนำเทคโนโลยีการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนายาเพื่อการรักษาโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากขณะนี้เชื้อไวรัสมีการกลายพันธุ์ได้รวดเร็วอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดน้อยลง ในการนี้ทรงบรรยายขั้นตอนการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จสองวิธีในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั้งด้านเคมีและด้านวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มีเป้าหมายสูงสุด ในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ของประชาชน ดังนั้น ความร่วมมือกัน ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จะทำให้เกิด เป็นผลงานเป็นรูปธรรม จะเป็นยุทธศาสตร์ สำคัญ ในการสร้าง ความมั่นคง ทางยา และเวชภัณฑ์ แก่ประเทศ เป็นการเตรียมพร้อม สำหรับ เผชิญหน้า กับภาวะวิกฤต ซึ่ง จะเกิดจาก โรคอุบัติใหม่ ในอนาคต
สำหรับการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จ วิธีที่หนึ่งเป็นการสังเคราะห์โดยการใช้สารเคมีในกระบวนการทางอินทรีย์เคมี สังเคราะห์เพียง สาม ขั้นตอน ในเวลา สาม วัน จากสารตั้งต้นที่หาซื้อได้ในราคาไม่แพง โดยคำนวณค่าใช้จ่ายในการผลิตประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคอร์สของการรักษาคือ ห้า วัน ในขณะที่ยาที่ประกาศขายในต่างประเทศขณะนี้มีราคาประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อหนึ่งคอร์ส และวิธีที่สอง เป็นการใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดยใช้ขั้นตอนเพียง สอง ขั้นตอน เพื่อเติมหรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่จำเป็นเท่านั้น และใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ ซึ่งขั้นตอนนี้ลดความซับซ้อนในการจัดการกับปฏิกิริยาอีกด้วย ดังนั้นความสำเร็จนี้จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตตัวยาได้ภายในประเทศ จากนั้นพระราชทานเทคโนโลยีการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จทั้งสองวิธีแก่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปต่อยอดการผลิตระดับอุตสาหกรรมให้แก่ประชาชนคนไทยทุกคน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและคณะเฝ้าถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และถวายวัคซีนซิโนแวคจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนโดส ซึ่งรัฐบาลไทยได้รับมอบจากรัฐบาลจีน เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการสาธารณสุข จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายแพทย์ยุทธโพธารามิก เลขาธิการมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเฝ้า รับพระราชทานวัคซีนซิโนแวคจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนโดส เพื่อนำไปฉีดให้แก่ประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศต่อไป องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดราชบุรี เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชประสงค์พระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและด้วยความตั้งใจเพื่อป้องกันประเทศชาติให้มีความมั่นคง โดยในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่ภาคกลางกองกำลังสุรศรีกองทัพภาคที่หนึ่ง ณ หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน สองร้อย ชุด ณ กองร้อยฐานพรานที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน หนึ่งร้อย ชุด และณ ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ทั้งนี้กองกำลังสุรศรีได้ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยเมียนมา และรักษาความมั่นคงภายใน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ มีความยาวประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ของชาติ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ได้รับฟังการรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายไพโรจน์จริตงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้เกี่ยวข้อง รายงานว่าอุทกภัยเกิดขึ้นสองกรณี คือจากผลกระทบของปริมาณฝนตกและจากผลกระทบของมวลน้ำป่าที่พัดผนังกั้นน้ำพังเสียหาย จากนั้นมีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก และอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส เพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านมูโนะที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากผนังกั้นน้ำพังเสียหาย โดยปริมาณน้ำจำนวนมากไหลบ่ามาบรรจบที่บริเวณโรงเรียนที่มีสภาพพื้นที่เป็นท้องกระทะ ปริมาณน้ำท่วมขังสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เซนติเมตร ทำให้ห้องเรียน สื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์ห้องนอนของนักเรียนได้รับความเสียหาย ทั้งนี้ทางหน่วยงานเฉพาะกิจ นราธิวาส โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองพลฐานราบที่ สิบห้า กองพันฐานราบที่ สอง กรมฐานราบที่ หนึ่งห้าหนึ่ง ได้จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ นำกำลังพลไปประกอบอาหาร ณ บริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านมูโนะ เพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบ บ้านถูกน้ำท่วมขัง องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการสถานีการพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ช่วงเช้านายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและคณะได้เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนสามสามเจ็ดณฐานจอปลาคีตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนห้าสิบชุด จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลตำบลศพโขงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานจำนวนแปดร้อยหกสิบสามชุดไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสามโครงการได้แก่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านนาเกียนและโครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านสีแบลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำหรับโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลราษฎรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอปัจจุบันราษฎรมีอาชีพที่มั่นคงจากเดิมมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเพียง สี่พัน บาทต่อปี หลังจากได้รับการส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้านต่างๆเช่นการทอผ้าซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้จากกลุ่มทอผ้ารวม ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาทต่อปี ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยอมพายตำบลปางหินฝนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานจำนวน เก้าสิบห้า ชุดไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทางโครงการมีการจำแนกประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินให้แก่หมู่บ้านทำให้พื้นที่ป่ารอบๆโครงการฟื้นกลับคืนมาสมบูรณ์ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เล็ตแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ช่วงเช้าที่บริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เล็ตแม่เหียะ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงได้ทำการปรับปรุงร้านเดิมให้มีความทันสมัยและครบวงจรเป็นการต่อยอดและพัฒนาช่องทางกระจายสินค้าของโครงการหลวงทั้งค้าปลีกและค้าส่งในราคาที่เหมาะสม ภายในร้านมีการจำหน่ายสินค้าจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาดอยตุงและบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด แบ่งเป็นโซนขายปลีกและขายส่งเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในช่วงบ่าย ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการ กับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ในการวิจัย พัฒนา ออกแบบ และวิศวกรรม เพื่อนำผลงานที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการวิจัย บุคลากร และข้อมูลสารสนเทศด้านการเกษตร การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาปรับใช้เพิ่มผลผลิตและมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร และนำผลงานวิจัยออกไปสู่ชุมชน ในการขับเคลื่อนและพัฒนาเกษตรให้สอดคล้องกับโมเดลเกษตร บี ซี จี โมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแบบองค์รวม เช่น การพัฒนาโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับระบบการให้ความร้อนเสริม ควบคุมแบบอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที สภากาชาดไทยขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวชมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเลือกซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอเชิญประชาชนเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม โดยไปที่โซนร้านส่วนพระองค์ อาทิ มูลนิธิชัยพัฒนา ร้านพัดพัด ซึ่งนำผลิตภัณฑ์จากชุมชนมาจำหน่าย สร้างโอกาสให้กับเกษตรกร เช่น ชุดยาหม่องสมุนไพร เสื้อโปโลพัดพัด เสื้อยืดลายฝีพระหัตถ์ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครีมบำรุงผิวน้ำนมข้าว เจลล้างมือแอลกอฮอล์กลิ่นดอกหอมหมื่นลี้ ถุงผ้ากิฟต์เซ็ตขนาดเล็กและขนาดใหญ่เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพต่างๆ หรือร่วมทำบุญบริจาคเงิน สิบสี่ บาท สิบสี่ วัน สร้าง สี่ ภารกิจกับสภากาชาดไทย ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ